สวัสดีชาว Akara Channel นะครับผมคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ซีรีส์ WandaVision นั่นเองนะฮะ บอกไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้ spoil อย่างแน่นอนครับ ถ้าใครยังไม่เคยดู WandaVision นะครับ กรุณาปิดคลิปนี้ไปครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดในประเด็นของความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยกันระหว่าง Monica Rambeau และ Captain Marvel ครับ ซึ่งใครหลาย ๆ คนที่ได้ดูซีรีส์ WandaVision เนี่ยก็จะเห็นปฏิกิริยาบางอย่างของโมนิก้านะครับไม่ว่าใครก็ตามพูดชื่อของ Captain Marvel ขึ้นมาเนี่ย Monica Rambeau ก็จะรู้สึกมีความแบบขุ่นเคืองใจ มีความน้อยอกน้อยใจ แล้วก็แบบมีการตัดบทไปพูดเรื่องอื่นกันไปเลยนะครับ ซึ่งก็ทำให้เกิดความสงสัยครับว่าความสัมพันธ์ของโมนิก้ากับ Captain Marvel เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ตอนนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครได้ติดตามหนังเรื่อง Captain Marvel เนี่ยก็จะเห็นว่า Monica Rambeau ในสมัยนั้นเนี่ยนะครับก็คือในปี 1995 เนี่ยเธอยังเป็นสาวเด็กสาวตัวเล็กๆอยู่เลยครับ แล้วก็ยังมีทัศนคติที่ดีต่อ Captain Marvel นะครับซึ่ง Captain Marvel เนี่ยก็เป็นเพื่อนรักของแม่ของเธอครับก็คือมาเรียแรมโบนั่นเองครับแม่ของโมนิก้านะครับซึ่งตอนเธอเป็นเด็กเนี่ยนะครับ Captain Marvel ก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้เธอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามครับแต่ทำไมในซีรีส์ WandaVision เนี่ยเมื่อใครพูดถึง Captain Marvel ให้โมนิก้าได้ยินแล้วแล้วก็เธอมักจะมีปฏิกิริยาที่ดูเหมือนมีปัญหาอะไรในใจกันสักอย่างหนึ่ง ซึ่งประเด็นนี้แหละครับเราต้องมาขยายความถึงที่มาที่ไปของความสัมพันธ์ รวมถึงหนัง Captain Marvel ภาค 2 ด้วยนะครับที่จะต้องเน้นในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ และก็คลี่คลายปมถึงความสงสัยที่เราได้สงสัยกันนั่นเองครับสำหรับทีโอนาแพริสก็ได้เข้าร่วมใน MCU ในเฟส 4 กับซีรีส์ WandaVision นะฮะซึ่งเธอก็ถูกคัดเลือกให้เล่นเป็นบท Monica Rambeau ในเวอร์ชันผู้ใหญ่นั่นเองนะครับซึ่ง Marvel Studio เนี่ยได้ยืนยันแล้วว่าโมนิก้าเนี่ยจะกลับมาใน Captain Marvel ภาค 2 ด้วยเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยในซีรีส์ WandaVision เนี่ยจึงเป็นเหมือนการปูมิติของตัวละครของ Monica Rambeau ให้มีที่มาที่ไปและก็มีมิติที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า Monica Rambeau เนี่ยกำลังทำงานให้กับองค์กร SWORD นะครับหรือเป็นองค์กรที่แม่ของเธอเป็นผู้ร่วมก่อตั้งขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งใน WandaVision ใน EP 5 เนี่ยความชัดเจนว่าโมนิก้ากับ Captain Marvel มีความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยกันเนี่ยจะเห็นได้จากบทสนทนาระหว่างโมนิก้าจิมมี่และดาร์ซี่นะครับซึ่งเธอก็พูดถึงซีนของ Scarlet Witch หรือวันด้านั่นเองครับที่มีการต่อสู้กับธานอสแบบสูสีจนเกือบเอาชนะธานอสได้เลยนะครับแต่จิมมี่วูเนี่ยก็มีการโต้กลับว่า Captain Marvel เนี่ยสามารถเอาชนะได้มากกว่า มีพลังมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำให้โมนิก้าเนี่ยแสดงปฏิกิริยาที่ไม่อยากพูดต่อถึงชื่อของ Captain Marvel เลยครับ เธอก็เปลี่ยนเรื่องอย่างรวดเร็วไปเลยทีเดียวนะครับทำให้จิมมี่และดาร์ซี่เนี่ยต่างรับรู้เลยว่าโมนิก้าเนี่ยไม่อยากพูดถึงแคโรลเดนเวอร์สหรือ Captain Marvel นั่นเองนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับในซีรีส์เนี่ยก็ไม่ได้บอกตรงๆว่าเหตุใด โมนิก้ากับแคโรลแดนเวอร์ถึงมีเรื่องราวที่ไม่ถูกใจกันนะครับ ซึ่งเราก็ทราบวันนี้ว่าตอนนี้เนี่ยภารกิจของกัปตันมาเวลเนี่ยก็ไปกู้จักรวาลพร้อมกับพวกสครัลนะครับ ซึ่งเราก็เห็นใน end credit ของกัปตันมาเวลภาคแรกนั่นเอง สิ่งนี้เนี่ยอาจจะทำให้โมนิก้ารู้สึกว่ากัปตันมาเวลเนี่ยทอดทิ้งโมนิก้าหรือเปล่า คือแบบมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับการปกป้องจักรวาลหรือเปล่านะครับ ซึ่งในหนังกัปตันมาเวลภาค2เนี่ยจะต้องอธิบายเหตุผลนี้ให้ชัดเจนให้ได้นะฮะ คือเหมือนกับยุ่งจนไม่กลับมาดูดำดูดีที่โลกเลยตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมานะฮะแต่ผมก็มองว่าเหตุผลตรงนี้มันอาจจะเป็นเหตุผลที่ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ คือกัปตันมาเวลเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปนะ มันก็อาจจะมีสาเหตุอื่นๆนะครับที่แบบมันอาจจะเป็นสาเหตุเดียวกันกับโทนี่กับสตาร์กไม่ชอบกันก็ได้ แต่เป็นไปได้ว่ามาเรียแรมโบหรือแม่ของโมนิก้าเนี่ย ให้ความสำคัญกับการก่อตั้งองค์กรสอดมากจนโมนิก้าเริ่มไม่ชอบแคโรลแดนเวอร์หรือเปล่านะฮะ หรืออีกเหตุผลหนึ่งก็คือการไปสำรวจอวกาศเนี่ยอาจจะเป็นเหตุการณ์เชื่อมโยงกันที่ทำให้แม่ของเธอนั้นเป็นมะเร็งก็ได้นะครับ แล้วก็เสียชีวิตไปในที่สุด ซึ่งทำให้โมนิก้าเกิดความตำหนิเกิดแผลในใจ แล้วก็ไม่ให้อภัยกัปตันมาเวลหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้เราก็ไม่สามารถพูดแทนอะไรที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ได้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นอื่นๆ หรือประเด็นอื่นๆเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ Akara Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ